ก็ อย่างที่บอกเนาะว่าของเราเป็นเคสพิเศษ จะต้องเรียนจบภายในวันที่สิบเก้านะครับ ของพี่มาจากห้องนู้นใช่ไหม ฉะนั้น ห้ามขาด นะครับ วันเสาร์เราก็จะเรียนเดี๋ยว
พรุ่งนี้หยุดไหมคะ
ไม่หยุดสักวันพรุ่งนี้มันเป็นวันอะไร
ออกพรรษา
ออกพรรษาไม่หยุดนะครับ
ผมไม่ใส่บาตร
อาจารย์เมื่อกี้จะกลับยังกี่ไร่
เรา
บาตร
เลย
หยุดวันก่อน
ไปไปบาตรไปครับ
มางั้นมาตอนเที่ยงได้ไหม
ได้
ได้
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนด้วย เพราะว่า คือ เราจะต้องอยู่วันที่สิบหกเพราะสิบหกเราจะปัจฉิมนิเทศใช่ไหมอันนั้นนั่นคือหยุด แต่วันเสาร์เราก็จะมาเรียนเหมือนเดิม ทีนี้ทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนคมเรียนคอมทำไมครูถึงต้องบังคับ เพราะว่า เราจะต้องตีจบวันที่ยี่สิบฉะนั้นมันจะไม่มีเวลาแล้ว ถ้ายิ่งหยุด มันมันจะเลยยี่สิบพอยี่สิบแล้วเราจะจบเทอมนี้ไม่ได้ เราจะได้ไปวุฒิเทอมหน้าเอาไหมล่ะ ทั้งเพราะว่าเราจบแล้วอ่ะ เราแต่เราไม่ได้วุฒิน่ะ นะครับ
ตอนเที่ยงก็ได้
อ่างั้นบ่ายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวครูแจ้งห้องนู้นอีกทีนึง เนาะ ลืมไปเลยได้นี่แบบวันออกพรรษา
ว่าออกพรรษาต้องไปวัด
เพราะว่าเห็นหมู่หนู
นานๆที
เออ
เขาถามไงค่ะ
แต่วัน
เขาถามว่าจะหยุดหรือเปล่า
นะ อยู่บ้านในตักบาตรเทโว
วัดหัวหลัง
อ๋อค่ะ
มันต้องตักหลังวันออก มันต้องตักหลังวันออกพรรษาหนึ่งวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้างั้นพอมันเดี๋ยวที่มาขอครูไปตักบาตรเทโวอีกด้วยนี่
ตาก็
มันก็ต้อง
ทานอยู่แล้วแล้วค่ะสามโมง
แต่แต่ว่ามันมันแต่เช้าเนาะ
จะเช้า
โอเคครับ
ค่ะ
สามโมงก็มาทัน
เนาะ
สามโมงสี่โมงก็เสร็จแล้วครับ
สักสี่สามบ่ายสามโมงก็เสร็จแล้ว
เป็นคนต้องไปใส่บาตรต้องใส่บาตรก็ใส่ปัญหาหรอก
ตักบาตรกับสามโมงเช้าก็เสร็จแล้ว
ครับ
ว่าตัวกัน
โอเคเนาะ
ตัวกัน
ทำครูก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเนาะแต่ว่าครูนั่นก็เพราะว่าคือเราคุยกันเป็นในข้อตกลงของคณะครูแล้วนะครับณตอนนี้คนที่ไม่มาเรียน ให้จบตามคอร์สก็คือจะไม่จบเทอมนี้ครูก็บอกได้แค่นั้น เพราะว่าท่านผอได้บอกไว้อย่างนั้นนะครับครูก็ต้องทำตามท่านผอเนาะ พอมันอนุโลมกันไปมันก็จะเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่จบสักที
เยอะไปเรื่อย
ขอขอสักวันก็ได้ดอกผู้ผู้นำก็มีตั้งหลายคนดอกเนาะไม่ใช่ผู้นำมีอยู่คนเดียวเอง
มาได้ ช่วงสามโมงกว่าๆนี่มาได้อยู่
สองสามโมงสี่โมงเลย
ให้รีบมาแล้วกัน
เพราะมันตักเสร็จแต่เช้าอยู่แล้ว
ก็เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่อง Word ไปแล้วอ่าณตอนนี้ยังเป็น Word อยู่นะครับ แต่เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการแทรกรูปภาพ การพิมพ์ต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็ อะไรอีกเมื่อวานนี้ที่ที่ได้สอนไปทั้งสองห้องก็จะเหมือนกัน แต่ทีนี้อย่างที่ครูบอกไปว่า เอ่อเวลาครูแต่ละคนสอนก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่เวลาให้ไปทำจริงก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่ามันเป็นเทคนิคของแต่ละคนพอรู้รู้แล้วนะครับถ้าใครเก่งๆแล้วเนี่ยเวลาเราจะทำจะพิมพ์อะไรต่างๆบางทีเราก็อาจจะมีเทคนิคเป็นของตัวเองฉะนั้นในการมาเรียนก็ให้รู้แล้วก็ถ้าเราเอาไปใช้ก็ถ้าใครใช้งานบ่อยๆเราก็จะเก่งเองนะครับคอมพิวเตอร์มันมันคือมันต้องใช้งานบ่อยมันถึงจะเก่งพวกครูก็ไม่ได้เก่งบางคนก็ ยังไม่เป็นเลยนะครับครูบางคนก็ยังไม่เป็น เนาะบางคนก็เป็นพอพิมพ์งานได้แต่พอพวกครูมาทำงานมาพิมพ์บ่อยๆเราก็จะเริ่มชินแค่นั้นเองเด็กๆสมัยนี้ที่เรียนในโรงเรียนคิดว่าเขาเก่งไหมก็ไม่เก่งมันก็เล่นแต่เกมเก่งอะไรใช่ไหมใช่ไหมหนุ่มน้อย <laughs> พอจะให้เป็นการเป็นงานนี่ก่อน เนาะ ฉะนั้นในวันนี้เราก็จะมาเรียนสามในช่วงเช้านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการแทรกอักษรศิลป์แล้วก็การแทรกตารางแล้วก็การแทรกรูปร่างอัตโนมัติ เนาะตอนนี้ทุกท่านเปิดหน้าบทหรือยัง เปิดไปเข้าที่หน้าบทเลยนะครับใครยังเปิดไม่เป็นบ้าง อ่าการเข้า
ถึงเมนูครับ
ใครที่เข้าไปเบิร์ดแล้ว ทีนี้ทุกท่านจะสังเกตว่าทุกท่านดูบนหน้าจอของครูก่อนนะครับบางท่าน เอ่อปกติแล้วเราจะมีเมนูอยู่ด้านบนอยู่แล้วใช่ไหมตรงนี้คือเมนูที่ด้านบนที่เรามีอยู่แล้วข้างล่างมีไหม ใครที่ไม่มีเมนูข้างล่าง มีไหมครับ มีไหม อ่าทีนี้ให้ให้ทุกท่านรู้เลยดูเลยนะคะว่าบางเครื่องเนี่ยมันอาจจะมีบางเครื่องอาจจะไม่มีก็ให้ทุกท่านเอาเมาส์ไปคลิกทุกคนเลยไปคลิกเลยคลิกตามครูเลยไปที่คำว่าเครื่องมือเห็นไหม เครื่องมือ ตัวนี้คลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะคะ คลิกเมาส์ไปตรงที่คำว่าเครื่องมือหนึ่งครั้ง
จานนี้มันจะได้ขึ้นอหยังอยู่ครับ
ยังไม่คลิก